สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถแชมป์ MX 6255 มานำเสนอ1คันครับ ตัวนี้เป็น 6255 นะครับนะ ราคาไม่แพงเลยครับ ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทครับ 225,000 บาทจะต่อรองได้นะครับ มีใบมีดในหน้า แล้วก็มีผานหลังนะครับนะ ผานหลังนี่เป็นของยันมานะครับ ยันมา51แรงยางหลังสวยดีครับยางหน้าพอได้นะครับนะ สตาร์ทแล้วขับดูครับพอดีมีรถลูกค้ามาครับ ได้ครับ ด้านหลังก็ไวครับ ด้านหน้าก็ไวครับ เลย เสียงมือก็ได้ครับเบอร์โทรก็ 08136597 ครับ 08105297 ที่นี่เรามีเยอะมากกว่า 250 คันนะครับนะ คีบก็มีนะครับคีบก็550,000นะ ไป ถอยหลังมาครับ220,000 บาทเองครับ โอเคพอก่อนแค่นี้นะครับเพราะว่าลูกค้ามาครับโอเค